สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบนะครับ เททุยสูงนะนางแบบนะครับ มาจากลาดพร้าวนะ แล้วก็เอาแบบมาเองด้วยนะครับแบบสไลด์ผมหน่อย สไลด์ดูนะครับเนี่ย มันจะเป็นบ๊อบทุยสูงแล้วก็เทเทหน้านะ นะครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณอะไรครับชื่ออะไร
นีน่าค่ะ
คุณลีน่า
นีน่า
อะไรนะ
นีน่า
มีน่าอ๋อคุณมีน่าจากลาดพร้าวนะหลับตานะครับโอเคครับผมครับหลับตาไว้ผมจะพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะ นะครับ ก็ตัดผมเองมานะก็ตัดยังไงครับตัดผมเอง
ก็
เล็มๆมั่วๆซั่วๆไปใช่ไหม ตรงไหนยาวก็เล็มเอา
ดู ยูทูบ
เอาดู YouTube แล้วตัดเลยนะครับทีนี้ผมจะยกทุยขึ้นนะเอาก้มหัวลงครับ ยกทุยขึ้น แบ่งผมมุมฉากเลยมุมฉากขึ้นนะ แบ่ง ผมจะยกผมนะครับสี่สิบห้าองศานะ นะครับแล้วผมก็ตัดเลย ดูผมสี่สิบห้าองศา ยกแล้วก็ตัดเลย ตัดแนวตั้งยกเช็คแนวนอนด้วย ครับแล้วก็อะไร ปล่อยผมลงมาเลยนะครับ ผมยกเก้าสิบองศานะ เลยเยอะขึ้นไปเลยครับ โค้งนิ้ว ตามรูปศีรษะหน่อย โน้มผมมาข้างหลังครับ แล้วก็ตัดเลย โค้งนิ้วตามรูปศีรษะ แล้วก็ตัดเลย ตัดแนวตั้งยกเช็คแนวนอนครับ เหลือก็ตัดออก เหลือก็ตัดออก เออ ก้มลงครับ ตัดไปเลย เอียงคอนิดนึงครับ ถอดแมสจับไว้ มันเทหน้าหน่อยนิดหน่อยนะครับก็ กดหูลงนะครับตัด เทหน้าหน่อย ประมาณนี้ หลังก็โน้มมา เอามาด้านหลัง ตัดเลยครับ ฝั่งนี้ เอียงคอผมนิดนึงโอเค โอเคเอียงมา วีข้ามหูมานะครับแล้วก็ กดกดไว้ แล้วก็ตัดเลย ข้างหน้านี่เอาสไลด์ขึ้นมาหน่อยนะ ถ้าปลายจมูกนะครับ
อืม
อีเสือมาหลังบ้าน เราตัด ตัด ลากผมมาหลังบ้านยกเก้าสิบองศาแล้วสับแซก เลยก็ตัดออกนะ นานๆทีผมจะตัดบ๊อบเทียทุยสูงนะ ลูกค้าสั่งผมถึงจะตัดนะปกติจะตัดเป็นทุยกลางไว้ แต่ลูกค้าว่าอยากจะอะไรทุยยาวๆเลยห้าแยกลาดพร้าวไปเลย เราก็จัดให้ตามใจลูกค้านะ อันไหนที่ทำได้ก็ทำให้นะครับ ต้องดูเนื้อผมดู ความยาวด้วยนะครับเป็นไปได้ไหม โน้มผมมาอะไร โน้มผมมาหลังบ้าน ตัด ถอดแมสให้ผมก่อนถอดออกไปก่อน เอาแมส ออกไปเลยไหมดีไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันหกครับ เงยหน้าขึ้นครับนิดนึง เอาเอาออกไปเอาออกไปก่อน เอาแมสออกไปก่อนเอาหมวกลูกค้าออกไปด้วย บอกผมจะส่องกระจกไง โยนไปนู่นจะเอามานี่อีกเพื่อ อืมเอาไปไกลๆหน่อยมองกระจก เอาเอาอันนี้ออกหน่อยสามอันเอาออกให้หมดเลย เอาไปเลย ตัดนะฮะ เอียงคอนิดนึงครับ คือนะ ย่อ หวีนะครับ แล้วก็ตัดเลย ตัด ผมมันจะบิดนิดนึงนะบริเวณหลังใบหูนะครับ เดี๋ยวต้องตัดเผื่อๆไว้หน่อย ตัดซิกแซกนะครับ ไล่ขึ้นไปเลย ผมข้างหลังมันหนาฮะไล่ขึ้นไป ชั้น ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ไล่ขึ้นไป ที่สามชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่งหนึ่งสองสามลายรัวขึ้นไปเลยปั๊บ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 ขึ้นไป เอียงคอให้ผมนิดนึง ไม่ลืมอะไร หวีลงมานะครับ หวีนมมา แล้วก็ตัดครับ ทีหน้าไปหน่อย หน้าก็ ถูกคัดนิดนึง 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 พอดีนะครับข้างหน้า
อือฮึ
ไม่ต้องสั้นมากหรอก
ไม่ไม่ชอบจัง
ไว้ยาวๆ
ค่ะ
ดีพัตติ้ง Deep parting ทรงนี้จะอยู่ได้สามเดือนนะ ความทุยนะครับสามเดือน พอเลยเก้าสิบวันไปมันจะห้อย ทุยมันจะยาวลงมา Deep parting หา scissor ออก มันหนา back scissor ออก เอา volume มันออก มันหนา ร้อย หลังใบหู หลังใบหูนะครับตรงนี้ half scissor ออก ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สาม มันหนาใช่ไหมข้างนี้ นะครับ deep parting งา scissor ออก งา scissor ออก พอย back scissor ออก ผมลูกค้าวันนี้สามสีนะ ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนเลย เบนกระจกมา สองเลย ด้านหลังครับความยาวโอเคไหม เห็นความทุยไหมครับ เห็นความทุยไหมเนี่ย
ยังไม่เห็น
มันส่องเห็น
เออใช่ อือฮึ
เห็นความทุยไหมครับทุยสูงๆไปเลย เลยห้าแยกลาดพร้าวไปเลยเอาก้มหัวลงครับ มันจะได้อยู่ยาวๆหน่อยนะครับตรงนี้ก็อะไร เอาขนอ่อนเนี่ยออกให้หมดเลยเนี่ย นะครับแล้วเก็บไว้ เก็บออก ถ้ามันหนาทำไง ถ้ามันหนาท้ายทอยตรงเนี้ย
อือฮึ
มันหนามากใช่ไหม แล้วก็อะไรฟันไกลฟันปลาช่วยหน่อย ชั้นที่หนึ่ง รัวๆนะ ชั้นที่สอง หนึ่งสองก็พออย่าไปสูงนะ เดี๋ยวทุยเขาหายอีก รัวๆออกไป ระวังลูกหูลูกค้าด้วย รัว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  ปัวปัวปัวไปเลย ฟันปลาก็ทำพอยคัตติ้งได้ พอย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  สับยังก็ได้อย่าให้มันโดนคอเขาอะ สับไปเถอะสับทุกวันเดี๋ยวก็ชิน อ๋อได้เลย ไม่เหนื่อยทำไม ไม่เหนื่อยทำไม
อันนี้ลูกค้า
คนละทรงคนละทรง
ทีแรกว่าจะเอาลาก
อันนี้ อันอันนี้เจ๊ใหม่
เหรอ
เจ๊ใหม่
เหรอทีแรกว่าจะเอาลากทีนี้ กลัวจะรับไม่ได้เพราะ มันคนละแบบกันมั้งเพราะผมเราหนาไง
คนละคนละทรง
คนละทรงเลย อันนี้ทวิตใช่ไหม
ลูกผสมครับ ลูกค้าเขาอยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้ ก็เป็น ทรงนะครับคุยกึ่งทบกึ่งทวิกกี้
ทวิตกี้ใช่ไหม
ลูกผสม สองทรงในหัวเดียว
แต่แค่แต่ข้างหน้าไม่ใช่อย่างนี้ไหม
คล้ายกันครับ
คล้ายกันเหรอ พอผมเราต่ำเนี่ย
สวัสดีครับ ครับพี่ว่า เยอะๆก็ได้ หัวละห้าร้อยถูกโทรจองวันเวลาเข้ามาใช่ ใช่ ระบุวันมาก่อนระบุวันมาก่อน จะดูตารางคิวให้ ล่วงหน้าไว้สองสามวัน คิวคิวเริ่มสิบโมงถึงถึงสี่สามโมงเย็นนะ คิวต่อชั่วโมง ใช่ ใช่ต้องต้องต้องโทรมาเช็คว่า วันไหนว่างเวลากี่โมงได้ ได้เลย ได้ได้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ สอนผมลง YouTube ก็เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานเป็นทานบารมี ขอให้อานิสงส์ของการเป็นนางแบบวันนี้นะครับของคุณอะไรนะ
มีหน้า
มีหน้าลาดพร้าวขอให้อายุมั่นขวัญยืน กินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้แข็งแรงได้ฉีดยัง แข็งแรงกลับไปเป็นสิบแปดอีกครั้งหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยรวยอยู่แล้วขอให้รวยรวยยิ่งขึ้นไป เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะเป็นร้อยล้านพันล้าน นะครับ แล้วก็กดดูนะครับ มันอาจผมอาจจะเด้งขึ้นนิดหน่อยนะครับเด้งขึ้นไปก็เหมือนจะแหว่งนะ แต่มันไม่ได้แหว่งหรอกมันเป็นผมที่มันเด้งขึ้นมา เด้งเพราะอะไรเด้งเพราะการไดวอลุ่มด้วย เห็นไหมที่มันเด้งเด้งขึ้นไปเนี่ยก็ปล่อยธรรมชาตินะ นะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับ ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ให้ ความรู้รุ่นน้องพี่น้องประชาชนได้ชมกันแบบ เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปทรงนะ จากผมที่ไม่ตัดมานะไม่ได้ตัดมาหลายเดือนนะ สามเดือนขึ้นไปใช่ไหม นะครับลูกค้าก็ทนไม่ไหวก็ไปตัดผมเองแล้วไม่ไหวแล้วช่วงนี้งานแก้ก็เยอะนะ ก็แก้เท่าที่แก้ได้นะครับ ตรงไหนที่รู้ว่าหนาตรงนี้ก็สโตรคัทหน่อยก็ได้
สวยงาม
นะครับสวยงาม ก็ผิดหวังไหมที่มาตัดกับช่างใหญ่
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ผิดหวังนะ อ้าวเรามาดูวิธีการ ชมผมผมข้างหลังนี่เป็นไงบ้างเอาหลังจากไดเสร็จแล้ว เหมือนในแบบไหม เหมือนอยู่นะ
สวยกว่าด้วย
สวยกว่าด้วยโอ้ชมกันดีนะ ใส่แว็กได้ไหมใส่น้ำมัน
ไม่ต้องค่ะ
เอาแห้งๆอ่ะชอบแห้งๆใช่ไหม
เอาเอาให้ชอบแห้งๆชอบเป็นคนชอบแห้ง
อืมโซโหชอบแห้ง ครับโอเควันนี้ก็ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะ แปดแปดไอ้สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับคิวละหนึ่งชั่วโมงนะ ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทมนะ ถ้าเดินทางรถด้วยรถไฟฟ้าก็มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะ ช่วงนี้นั่งฟรีอยู่ สายสีเขียวหมอชิดคูคตฟรีอยู่นะ จอดรถได้สองจุดครับตลาดยิ่งเจริญเดินข้ามถนนหรือว่า ขออภัยครับเดินข้ามสะพานลอยหรือ นั่งลิฟต์นะครับ ข้ามฝั่งนะมันจะมีลิฟต์ฟรีๆ ของ บี ที เอส นะคุณก็นั่งลิฟต์มาใช่ไหมสะดวกเดินเดินออกกำลังกายไปนิดนึง เข้าซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะครับไม่เกินห้าสิบเมตรนะร้านอยู่ขวามือ สังเกตป้ายเคอรี่สีส้มนะ นะครับก็ หรือจะไปจอดรถนะครับที่ลานจอดรถสนุกเกอร์ห้าสิบสองแยกสามนะครับชั่วโมงแรกหกสิบบาทชั่วโมงที่สอง สี่สิบบาทนะ นะครับก็สะดวกสบายเดินย้อนมาอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ตรวจดูนะครับตรงไหนไม่สวย ถ้าคิดว่าไม่สวยแล้วก็เก็บรายละเอียดไป ตรวจดูเนี่ย พอย พอย ตัดให้มันขึ้นทุยแบบชัดเจนมาเลยให้ลูกค้าอยู่ยาวๆไปสามเดือน พอเดือนที่สามทุยก็เริ่มห้อยลงมาแล้ว เริ่มไม่เป็นทรงแล้วนะครับลูกค้าก็จะคิดถึงเรานะ เรียนเยอะๆดูเยอะๆถามเยอะๆนะครับ ลงทุนไปกับการเรียนเลย นะครับ มา มา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย